ไปสตูดิโอทัวร์แฮร์รี่พอตเตอร์กัน มาถึงก็ต้องเอาตั๋วมาสแกนเข้าก่อนเลย ด้วยความจองมาช่วงเช้าเนาะหิวข้าว ก็เลยไปแวะกินข้าวก่อนแป๊บนึง เขาทำเมนูอาหารได้น่ารักมาก ส่วนเบอร์เกอร์คือชิ้นใหญ่เวอร์ พอท้องอิ่มแล้วก็ไปกันต่อ พอเดินเข้ามาก็จะเจอโปสเตอร์หนังก่อนเลย เสร็จแล้วก็จะไปที่ห้องฉายหนัง ก็จะฉายวิดีโอที่นักแสดงหลักมาพูดว่าถ้าเราเข้าไปจะเจออะไรบ้าง เสร็จแล้วเขาก็จะเปิดประตูนี้เพื่อไปห้องโถงฮอกวอตส์ ก็คือจะเห็น costume ใกล้ๆเลย แบบใกล้มาก แล้วเอาจริงทุกอย่างคืองาน detail มากเลยนะ จานชามช้อนส้อมโต๊ะนี่ก็คือเหมือนในหนังเลย แล้วเขาก็เอางาน interior มาให้ดูด้วย ก็คือมีหลายฉากหลายมุมเลย แล้วบันไดที่ขยับได้แบบในหนังเขาก็มีโชว์ด้วยนะ เอาจริงตอนเราเห็นคือเราแอบตื่นเต้นมาก อันนี้เราก็มาถ่ายรูปนะ พอถ่ายเสร็จแล้วรูปเราก็จะอยู่บนฝาผนังแบบนี้ เสร็จแล้วก็เดินมาเจอห้องนั่งเล่นของกริฟฟินดอร์ คือของจริงสวยมากเห็นแล้วขนลุกเลย อันนี้ก็ของสลิธีริน ส่วนอันนี้เราก็มา acting เป็นกองเชียร์การแข่งควิดดิช พี่สตาร์ก็คือบิวสุดอะแล้วคือดูสิสมจริงไหมเดินออกมาก็จะเจอถ้วยอัคนีแล้วก็ไข่อันนี้ นกฟินิกซ์อันนี้คือมีเสียงออกมาด้วย อันนี้ก็จะบอกว่าใครใช้ไม้อันไหน เสร็จปุ๊บเราก็มาทำแอปปรุงยา แล้วเราก็มาต่อแถวถ่ายรูปกับกระจกอันนี้ แล้วตัวละครในเรื่องเนี่ยอาจารย์คนนี้ก็น่าหมั่นไส้นะ ส่วนโดโลเรสก็คือน่าหมั่นไส้ยิ่งกว่า เดินต่อไปก็จะมาเจอจอมมารกับนากินีของเขา และอันนี้ก็ไม่คิดว่าจะมีนะกฎต่างๆ เสร็จแล้วก็จะไปเจอป่าต้องห้าม แล้วก็เดินมาเจอแฮกริดกับบักบิกด้วย ส่วนอันนี้ก็คือรถของรอนหรือพ่อรอนนะ แล้วก็เดินมาเจอเซนทอร์นี่จากผู้คุมวิญญาณไม่มีไม้ก็ใช้นิ้วไปก่อนละกันมาด้านนอกก็จะมาเจอบ้านแฮกริดแล้วก็สะพานฮอกวอตส์ บ้านแฮร์รี่ก็มีด้วยนะ และอันนี้ก็signature ของเขาเลย รถไฟและชานชาลา9เศษ3ส่วน4พอเดินเล่นไปสักพักก็จะเจอจุดขายของและ ก็จะมีทั้งไม้กายสิทธิ์ลูกอมขนมอะไรพวกนี้ แล้วก็มาต่อกันที่กระทรวงเวทมนต์ เอาจริงคืออลังการมาก นี่แล้วเราก็มาทำงานแบบในหนังเลย คือเขาทำได้สวยมากอะห้องทำงานก็คือน่ารักเวอร์ ชอบที่เขามีตรงเนี้ยนักแสดงสัตว์ เราก็เพิ่งรู้ว่าหัวแฮกริดเนี่ยมีรีโมทบังคับด้วยนะ หนังสือจอมกัดก็มีนะ ร้านนี้เราก็ไปถ่ายรูปกับไม้กวาดมา ซึ่งทีแรกก็เข้าใจว่าฟรี แต่สุดท้ายคือต้องเสียเงินเพื่อเอารูปจ้า แล้วก็เดินมาเจอตรอกไดแอกอน เจอธนาคารกริงกอตด้วย แล้วก็มีร้านขายไม้กายสิทธิ์โอลิแวนเดอร์ แล้วก็เจอร้านที่ขายน้องเฮกวิกด้วยนะ ดูร้านขายขนมของพี่ชายรอนสิทำน่ารักเชียว และพอเล็กๆน้อยๆอันเนี้ยเรารู้สึกว่ามัน detail มาก เนี่ยดูสิภาพวาดแผนผังตระกูลแบล็กงานจดหมายอะไรแบบนี้ก็มีหมด และสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีนะคือแผนที่ตัวกวน คือชอบนะรายละเอียดทุกอย่างที่เขาทำอ่ะ ถัดมาก็จะมาเจอปราสาทฮอกวอตส์ซึ่งเอาจริงมันใหญ่อลังการมาก เสร็จแล้วก็เดินต่อมาเจอจุดขายของที่ระลึก เราเชื่อไหมเราเดินไปทั้งหมดอ่ะ4ชั่วโมง คือแบบมีกิจกรรมอะไรให้ร่วมก็คือร่วมหมดเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจมาก และสิ่งที่เราเล็งมาจากบ้านเลยก็คือผ้าพันคอ แล้วก็มีการทำทรงเป็นเด็กกริฟฟินดอร์แป๊บหนึ่งด้วยนะและนี่คือสิ่งที่เราได้กลับบ้านไม้กายสิทธิ์แล้วก็ผ้าพันคอ บอกเลยว่าใครชอบแฮร์รี่ต้องมาคุ้มมาก